ตอบกลับเมนนี้เนาะที่ถามว่าถ้าจะตรวจชุด FIT test แล้วก็มีเรื่องเลือดออกมาเนี่ยจะจัดการยังไง การตรวจชุด FIT test เนี่ยเป็นการตรวจมะเร็งลำไส้ใหญ่ เวลามันเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่มักจะมีเลือดปนออกมากับอุจจาระ เวลาเราจะต้องเก็บอุจจาระเนี่ยมั่นใจก่อนนะครับว่ามันไม่ปนเปื้อนกับบริเวณอื่น เช่นปัสสาวะ โดยเฉพาะผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยบางครั้งมีเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วทำให้เราเนี่ยแปลผลยาก ข้อที่ สอง ถ้าวันนั้นเป็นประจำเดือนอยู่เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่ง ข้อที่ สาม ช่วงที่คุณเก็บน่ะคุณมีริดสีดวง อันนี้ต้องระวัง คราวนี้ลำไส้ใหญ่มันเริ่มต้นที่ฝั่งขวา เวลามีอาการเรื่องของมะเร็งลำไส้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมีเลือดออกผสมกับอุจจาระ คุณจะไม่มีทางสังเกตเห็นอุจจาระคุณสีเปลี่ยน คนที่เป็นมะเร็งลำไส้ด้านขวาเนี่ยมักจะมาด้วยเรื่องของอาการซีดไม่ได้มาด้วยเรื่องของการถ่ายเป็นเลือด กลุ่มที่เป็นมะเร็งลำไส้ฝั่ง transverse colon หรือฝั่งตรงกลางเป็นบริเวณที่ร่างกายดูดซึมน้ำกลับรวมถึงแร่ธาตุวิตามิน โดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาการที่เราถ่ายเป็นมูกเลือด เพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจ FIT test จะค่อนข้างชัดเจน ส่วนฝั่งซ้ายก็คือตอนปลายแล้ว เวลาถ่ายอุจจาระมักจะมีมูกเลือดปนมาด้วย เนื่องจากว่าอุจจาระเนี่ยมันถูกดูดซึมไปหมดแล้ว และข้อสุดท้ายก็คือบริเวณลำไส้ตรงมักจะเจอเรื่องของการที่ถ่ายเป็นเลือดเนี่ยได้ง่ายมากกว่าเหมือนกับการที่เราเป็นริดสีดวง เพราะว่าการที่คุณเป็นริดสีดวงเนี่ยมันเป็นได้อยู่แล้วทุกคน การที่คุณมีเลือดออกอย่าโทษริดสีดวงเป็นหลักให้คุณนึกถึงการเป็นมะเร็งลำไส้ไว้ให้ดี การ check up ตรวจ FIT test เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นและคุณควรจะต้องทำอย่างน้อยทุก หก เดือนถึง หนึ่ง ปี เพราะว่ามันตรวจง่ายและมันตรวจเองที่บ้านได้ คุณจะได้ไม่ต้องกังวลฝากด้วยแล้วกันนะครับมะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นมะเร็งที่เจอเยอะอันดับ สาม ของประเทศไทย และเป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงครับ